จากโพสต์ของทางอาจารย์เอ จักรพัฒน์นะคะ ที่ได้มีการแชร์โพสต์โพสต์หนึ่งออกมา แล้วมีคนไปจับประเด็นใน 1-2 วันที่ผ่านมาค่ะทุกคน คือบางคนเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ เพราะว่ามีคนน่ะแคปไปลงตามกลุ่มต่างๆ ตามเพจต่างๆ แล้วก็ตามแอปต่อๆ ว่า เฮ้ย อาจารย์เอ จักรพัฒน์เนี่ยมีปัญหากับแม่นกน้อยหรือ ทำไมถึงได้มีการมาแชร์แบบนี้นะคะ พูดก่อนนะคะว่าในเรื่องการแชร์นะคะ ทุกคน ด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะเนาะ แชร์อะไร แชร์อะไรออกไป คนก็จับจ้องที่จะเป็นดราม่าเป็นประเด็น คนก็คอยที่จะแบบ ถึงเราจะแชร์ลอยๆ แชร์เรื่องที่ว่า เอ้ย มันเป็นแบบธรรมทานนะ เป็นอะไรแบบนี้ คนก็จ้องที่จะจับค่ะทุกคน ประเด็นนี้เป็นเรื่องแคปชั่นนะคะ ที่มันเป็นประเด็น เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มีทางสัญชัยทอล์กได้มีการออกมาโพสต์ปริศนานะคะ บอกว่ามูฟไปหรือรวมกันนะ EP 4 จะมา หรือว่า EP 4 จะมา คนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยโพสต์ธรรมดา ไม่มีนัยซะที่ไหน โอ้โห ทุกคน และเชื่อว่าอาจจะเป็นโพสต์ลอยๆ แต่คนเชื่อมโยงไปหาคณะหมอลำเสียงอีสานค่ะทุกคน หลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมานะคะ ทุกคน คนก็เชื่อมไปทางเสียงอีสาน แล้วคนก็แคปมาทางกลุ่มเสียงอีสานแฟนคลับ .com บอกว่าเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอีหยังขึ้น ในประเด็นนี้ พอแชร์ออกไปแล้วไม่วายค่ะทุกคนที่จะมีคนไปจับประเด็นดราม่าต่างๆนานา จนทางซ้อเวย์ต้องได้มีการออกมาอธิบาย เพราะว่าทางอาจารย์เอ จักรพัฒน์เนี่ยได้มีการไปแชร์โพสต์โพสต์นี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวสาวเนยจะเอาให้ดูนะคะ อาจารย์เอ จักรพัฒน์เป็นผู้บริหารของวงเสียงอีสานในตอนนี้เนาะ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือคุณแม่นกน้อย ได้มีการแชร์โพสต์โพสต์นี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ มันไม่โฟกัสเนาะ โพสต์โพสต์นี้มันเป็นคำคมนะคะ ในเรื่องการเงินค่ะทุกคน เขาแนบเป็นภาพเงินปึกๆ แบงค์พัน แล้วเขาบอกว่า บทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต อย่าไปช่วยคนที่กำลังจะตุยนะคะ เพราะคุณเองจะมาตุยแทนเขา โดยที่เขาไม่ได้สำนึกว่าคุณคือผู้ช่วยชีวิตเขา แฮชแท็ก เงินมันคม ตัดได้ทุกอย่างแม้แต่คนเคยช่วยเหลือกันนะ ประมาณนี้ก็คือเงินมันคมนะคะ อย่าไปช่วยคนที่กำลังแย่ ถ้าเขาช่วยเข้าไปแล้วเขาอาจจะแบบไม่ได้สำนึกด้วยซ้ำว่าคุณนะเคยช่วยเขา ประเด็นคืออาจารย์เอ จักรพัฒน์นะไปแชร์ค่ะทุกคน ซึ่งมันก็หลายๆ คนพอจะรู้ดีว่าเนี่ยเสียงอีสานเพิ่งมีดราม่าในเรื่องการบริหารเรื่องต่างๆนานาเนี่ยเพิ่งจบไปไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นเอง พออาจารย์เอ จักรพัฒน์ไปแชร์ปุ๊บเท่านั้นแหละ เป็นบุคคลสาธารณะคนก็จับปึ๊บแคปปั๊บโพสต์ปุ๊บนะคะทุกคน คือเอาไปโพสต์ หลังจากไปโพสต์แล้วเนี่ย ซ้อเวเนี่ยก็ต้องรีบออกมาชี้แจงประเด็นดราม่านะคะ ในเพจเสียงอีสานแฟนคลับ .com ได้มีการมาแคปลงและบอกว่า หากใครที่สงสัยและยังงงกับดราม่าที่มันเกิดขึ้น เมื่อช่วงค่ำในวันก่อนที่ผ่านมานะคะ ซ้อเวสรุปให้แล้วนะครับ ไม่ได้มีGAT PAT เชื่อมโยงใด ๆ กับแม่นก กับอาจารย์เอและทีมงานหลังบ้าน ก็ยังบริหารอยู่หลังบ้านปกติ เพราะตอนนี้ทุกแผนกมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมนะคะทุกคน คือซ้อเวเนี่ยก็หลายๆ คนทราบดีว่าเป็นคู่ของอาจารย์เอเนาะได้มีการออกมาแคปแล้วก็มีการมาคอมเมนต์ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ ซ้อเวบอกว่า อันนี้เวขออนุญาตตอบนะครับ เพราะอาจจะด้วยจากเวเองเนี่ยซ้อเวเนี่ยเป็นคนที่เห็นโพสต์นะคะ ขออนุญาตเอ่ยถึงบุคคลที่ร่วมด้วยก็คือ ตามภาพข้างล่างเลยครับ ซ้อเวนี่ได้ไปเห็นโพสต์อ่ะซ้อเวไปเห็นโพสต์ของเกื้อกูลที่แชร์มานะคะ คุณชื่อเกื้อกูลนี่แชร์โพสต์นี้มาซ้อเวไปเห็น พอซ้อเวเห็นก็เลยเอาให้อาจารย์เอดูนะคะแล้วก็ได้ไปเม้นให้กำลังใจแล้วพออาจารย์เอดูเนี่ย อาจารย์เอก็เลยแชร์ต่อ พออาจารย์เอแชร์ต่อ และอาจารย์เอใส่แคปชั่นด้วยคำว่าธรรมทาน แคปชั่นธรรมทานนี้นะคะ คนก็ตีประเด็นไปหลายประเด็นซะเหลือเกิน แล้วก็ซอเวบอกว่า เวเองก็สงสัยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะทุกคน ธรรมทานนี่คืออะไร คนเข้าใจผิดไหม พี่เอก็บอกว่า ธรรมทานคือ แปลว่า การให้ธรรม การให้ผู้อื่นที่เข้าใจสิ่งที่มีจริง เราแชร์ไว้นะเป็นสิ่งที่เตือนใจเราด้วย เลยไม่คิดว่าจะเกี่ยวกับแม่นกนะครับ ขออนุญาตเอ่ยถึง ก็คือแบบอาจารย์เอแชร์ไว้เตือนใจตัวเอง แชร์ไว้ธรรมทานนะ เพราะว่าโพสต์เนี้ยเป็นโพสต์ที่แบบสอนเรานะคะ คอยเตือนใจในเรื่องการเงินนะคะ ทุกคน อาจารย์เอไม่ได้ช่วยเหลือแต่แม่นกนะคะ อาจารย์เอมีหลายประเด็นมีหลายกลุ่มหลายแขนงที่ต้องคอยช่วยเหลือ และเรื่องเงินนี่มันเป็นเรื่องที่ขมบาดลึกซะเหลือเกินนะคะทุกคนแล้วคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยหวังว่าจะเข้าใจไม่ดราม่านะคะ ไม่ก่อให้เกิดดราม่าคนบอกว่าเนี่ย แฟนคลับก็เฉยๆบ้างก็ได้นะทำไมต้องเป็นประเด็นทุกดราม่าขนาดนั้น เออ คนก็บอกแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่จะปงอะไรแบบเนี้ย ดีแล้วค่ะออกมาชี้แจง แต่เหตุการณ์นี้เราได้เรียนรู้คนเรียนรู้หลาย ๆ อย่างที่กำลังมองเสียงอีสานมองแม่นกอยู่ตอนนี้นะคะ คนก็บอกนะคะมันเป็น feedback กลับมาเยอะมาก ๆ เลย มันมีคนอิจฉา จอบนะคะ คือจ้องที่จะสร้างแต่กระแสนะคะดราม่าอยู่นั่นแหละนะถ้าเงียบงานก็หายสิคะต้องสร้างอะไรขึ้นมาหน่อย คนก็แบบเขาบอกว่าก็แฟนคลับนั่นแหละชง ชงไปชงมา เขาก็ยังสื่ออยู่ว่ามันเป็นการโยงนู่นโยงนั่นโยงนี่อยู่เหมือนเดิม มีแฟนคลับแล้วเพจก็คือต้นเรื่องเลยชงให้มันเกิดดราม่านะคะ ก็แฟนคลับผิดแฟนคลับชง แฟนคลับนู่นนั่นนี่ค่ะค่ะค่ะยอมรับว่าแฟนคลับผิดก็ได้ค่ะนะคะ คนก็บอกนะคะ ขนาดอยู่เฉยๆแล้วนะ บางคนก็หาเรื่องมาปั่นนั่นนี่ แฟนคลับชอบปั่นชอบชง ก็วันนี้ก็มีจุดประสงค์อยากออกมาอธิบายนี่แหละเพราะบางคนที่เป็นคนนอกอย่างเช่นสาวเนยเอง ตอนแรกคิดว่ามันเกิดดราม่าจริงๆนะคะ ทุกคน พอเราได้ไปดูไปต้องติดตามนู่นนั่นนี่ก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ดราม่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรดราม่าเลยอาจารย์เอจักรพัฒน์กับแม่นกน้อยยังอยู่กันดี ทีมผู้บริหารยังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพดีนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปแช่งไม่ต้องไปดราม่าให้เขาแตกคอกันนะคะ ทุกคนอยากให้เข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องราวของทางเสียงอีสานมาอัปเดตทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ขอให้เสียงอีสานนะบูมบูมปังๆ แล้วก็ขอให้มีแต่งานเข้ามาอย่างล้นหลามนะคะ